สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาลองใช้ มีดนากานะครับ ในการสร้างคออูคูเลเล่นะครับในการเหลานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเหลานะครับ ลองใช้ดูนะครับ เพราะว่า ในคลิป ที่เป็นเจ้าของ ขออนุญาตใช้คำว่า คนที่ใช้แล้วกันนะครับ คนที่ใช้กันอยู่ ในคลิปเนี่ยเขาใช้สร้างงานละเอียดนะครับ เป็นงานสร้างงานละเอียดนะครับด้วยเครื่องมือพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูนะครับ เป็นการสร้างก็คือในเบื้องต้นก็คือจะเหลาตัวนี้นะครับ เหลาตัวนี้ slope เข้าสองข้างนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมาเหลา คอตรงนี้ในบางส่วนนะครับ แล้วเรามาลองใช้งานดูนะครับ จริงๆแล้วการ ทดสอบมีดเนี่ยก็คือต้องทดสอบกับหน้างานจริงเลยนะครับ เพราะว่าการกรีดกระดาษเนี่ยการกรีดกระดาษการทดสอบในลักษณะอื่นๆเนี่ย มันยัง เรายังไม่รู้นะครับเรายังไม่ทราบว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับการตัดขวดการกรีดกระดาษการตัดเส้นผมนะครับ เราก็ดูว่ามันคมแหละนะครับแต่พอมาเข้าหน้างานจริงเนี่ย เราก็ไม่สามารถ ชี้ชัดได้ว่ามันคมไม่คมใช้งานดีไม่ดีใช้ได้ไม่ได้นะครับหรือใช้งานยังไงเพราะฉะนั้น การลงหน้างานจริงนี่แหละนะครับง่ายที่สุดนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ง่ายอยู่นะครับ ถือว่าใช้ง่ายอยู่นะครับ ที่นำมาลอง ดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ครับผ่านนะครับ เป็นการใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงของ เจ้าตัวมีด ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวมีด นากานะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับใช้ได้จริงนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับ